เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นที่ร้านขายของเก่าที่มีชื่อเสียงเรื่องของสะสมจากยุคโบราณ นักสะสมของเก่าคนหนึ่งกำลังมองหาสิ่งของบางอย่างเพื่อจะนำไปตกแต่งบ้านของเขา เขาเดินวนดูของต่างๆมากมายที่อยู่ภายในร้าน จนเขาได้ไปสะดุดตากับกระจกโบราณบานหนึ่ง กระจกบานนี้สวยงามมาก แต่เขาก็รู้สึกแปลกประหลาด มันมีกรอบสีทองลวดลายวิจิตรงดงาม ที่เก่าแก่และเริ่มมีสนิม และดูเหมือนว่ากระจกบานนี้กำลังเรียกหาเขาอยู่ จนทำให้นักสะสมคนนี้ตัดสินใจซื้อมันกลับบ้าน เมื่อกระจกบานนี้ถูกนำไปติดไว้ที่บ้าน เขากลับรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นัก เพราะทุกครั้งที่เขามองเข้าไปในกระจก เขาจะรู้สึกเหมือนมีคนอื่นมองกลับมาจากอีกด้านหนึ่งของเงาสะท้อน ทั้งๆที่เขาก็ยืนอยู่คนเดียว ในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น กระจกบานนั้น เริ่มทำให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เงาในกระจกเคลื่อนไหวเอง เหมือนมีบางอย่างที่พยายามจะออกมาจากกระจก บางครั้ง เขาเห็นเงาคนเดินผ่านในกระจก แม้จะไม่มีใครอยู่ในห้องก็ตาม เขาจึงพยายามตรวจสอบด้านหลังของกระจกดู แต่ก็ไม่พบอะไร เมื่อเวลาผ่านไป ความแปลกประหลาดในบ้านกลับยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ ดังออกมาจากกระจกบานนั้น และยังเห็นภาพคนดูโบราณ ที่ใบหน้าหมองเศร้า ยืนอยู่ในกระจกทุกครั้งที่เขามองเข้าไป นักสะสมจึงได้ลองค้นหาสืบประวัติของกระจกบานนี้ จากร้านขายของเก่าที่เขาซื้อมา และเขาก็ได้พบว่ามันเป็นของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว อย่างโหดร้ายเมื่อหลายสิบปีก่อน และผู้ที่ได้ครอบครองกระจกบานนี้ในอดีต หลายคนได้เล่าว่ากระจกนี้สาปแช่งเจ้าของของมัน เมื่อมองกระจกบ่อยๆ เจ้าของจะถูกวิญญาณที่ติดอยู่ในกระจกดึงเข้าสู่โลกอีกด้านหนึ่ง นักสะสมจึงเริ่มเกิดความหวาดกลัว ว่าตัวเองจะเป็นคนต่อไปที่ต้องติดอยู่ในกระจกบานนี้ เขาจึงนำกระจกไปทิ้งลงแม่น้ำ และให้แม่น้ำพัดพากระจกนั้นไป และในเช้าวันต่อไป เมื่อเขาตื่นขึ้น เขากลับพบว่ากระจกบานนั้น กลับมาอยู่ในห้องของเขาอีกครั้ง ไม่มีใครรู้ได้เลยว่ากระจกบานนี้กลับมาหาเขาได้ยังไง และเขาจะทำยังไงกับกระจกบานนี้ต่อดี แต่เมื่อเวลาผ่านไป หลังจากนั้นเขาก็เงียบหายไป และไม่มีใครได้เห็นเขาอีกเลย เรื่องราวนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ